ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนปลัดเก่าไปปลัดใหม่มากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ <laughs> จะบอกให้
ปลัดกระทรวง
ผมเป็นคนที่30ครับ
อนาคตมันเป็นยังไง
มันก็ต้องมี31ต่อไป
<laughs>
จงไปดีเถิดนะคนมีราคาที่คนบุญน้อยด้อยค่า
พ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ของเราเป็น
เกษตรกร
2 ปีบนเก้าอี้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของดร.ทองเปลวกองจันทร์ได้หมดวาระลงแล้วในวันที่ 30 กันยายน 65
ห้องนี้เมื่อก่อนเข้าของเต็มไปหมดวันนี้ท่านเก็บไปหมดแล้ว
เตรียมพร้อมตลอดเวลาไม่ได้ยึดติดกับห้องกับสิ่งของมาก็แค่กระเป๋าใบเดียวเองที่มากมายเป็นของราชการเท่านั้นผมก็ส่งคืนหมดครับ
ในตำแหน่งบริหารราชการสูงสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มิอาจแยกงานออกมาเป็นชิ้นๆได้แต่ก็ทำเต็มที่
2 ปีทำให้พี่น้องประชาชนประเทศชาติ
เกษตรกรต้องการน้ำมากต่อยอดเมื่อมีน้ำแล้วการส่งเสริมอาชีพภาคเกษตรคำว่าเกษตรกรหรือเกษตรกรรมแล้วอย่านึกถึงจอบถึงเสียมให้นึกถึงว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักของประเทศไทยสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ปลัดใหม่คนที่ 31 ต้องมาว่ากันต่อไป
บางอย่างอาจจะยังค้างคาอยู่
รับมือกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันแรกแผนงานการเกษตรระดับพื้นที่อันที่2ภาคีเครือข่ายกับทุกภาคส่วนอันที่3เทคโนโลยีนวัตกรรมอันสุดท้ายเรื่องคนในภาคการเกษตรอยากจะให้ต่อยอด4เรื่องเนี่ยจะรับกับความท้าทายในอนาคตได้แน่นอนผมเริ่มต้นไว้บ้างแล้ว
สูงสุดเหนืออื่นใดในชีวิต
ได้เป็นพญาแลกนาถึง2 ปี
เป็นมงคลชีวิตที่สุดได้ทำหน้าที่พญาในวันพระราชพิธีเพื่อมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเหมือนปฏิบัติหน้าที่แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นความปิติปลาบปลื้มนะครับล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณยิ่งไม่จนไม่สามารถที่จะอธิบายได้แต่จงรักภักดีกับสถาบันกษัตริย์จนชีวิตจะหาไม่
ไม่มีกระทรวงใดยิ่งใหญ่เท่ากระทรวงนี้
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สรุปไปสรุปมาจังซี่จังซี่ว่าเข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวนกลับวันเวลาก็เฉกเช่นนั้นขอรับ
แมนบอ
แม่นแล้ว รู้เรื่องตามนั้น
มาน้องมาพี่จะพาไปทำเกษตรแต่ต้องใช้หัวใช้เหตุ การทำเกษตรไม่มีอับจน ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกกับทุกคนชีวิตราชการคืองานเพื่อชาวบ้านเพื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรานะ <laughs> จะบอกให้การทำเกษตรไม่มีอับจน